สวัสดีครับ เกษตรวันหยุดมาอีกแล้ว วันนี้มาชมมะพร้าว มะพร้าวก้นจีบบ้านแพ้ว ความหวังของหมู่บ้าน ตอนนี้ก็เริ่มติดลูกบ้างแล้วครับ ปลูกมานานสี่ปี เข้าปีที่ห้านะครับ เริ่มมีละหนึ่งผลความหวังของหมู่บ้าน แล้วมาดูทลายนี้ เรื่องนี้ก็เริ่มติดเยอะแล้ว เดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันครับ กว่าจะได้ขนาดนี้ ต้องต่อสู้กับภัยแล้ง ภัยธรรมชาติ ทั้งจากด้วงนะครับ นี่ครับร่องรอยของด้วงที่กัดกิน มีไม่ติดก็มีครับ ไม่ใช่ว่าจะติดเสมอไป เพราะว่าด้วยพื้นที่ของเรามันเป็นพื้นที่แล้งนะ แล้วปีนี้มาเจอภัยแล้งขึ้น ทำให้มะพร้าวเราก็ขาดน้ำนะ ฝนไม่ตกมาเป็นเดือนกว่า เพิ่งมาตกครับ ดินเพิ่งมาชื้นครับ เพิ่งมาตกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ดินเริ่มมีความชื้น พอดินเริ่มมีความชื้นมะพร้าวก็เริ่มติดลูกครับ ความหวังของหมู่บ้านนะครับ ต้นเดียวครับ ทั้งสวน ออกต้นเดียว เนี่ย ต้นนี้ก็พยายามต่อสู้กับศัตรู เมื่อก่อนมันจะเป็น เหมือนกับพญานาคนะครับ ต้นนี้จะสังเกตดูว่าลักษณะโครงสร้างก็ยังอยู่นะของพญานาคนะ แต่ก็สู้รอดออกมาก็ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติครับ ช่วงแรกวางแผนจะปลูกมะพร้าวครับทางร่อง สุดท้ายมะพร้าวโดนพิษฝนทิ้งช่วงพิษภัยแล้งนะครับ เราก็เลยมีกล้วยมาแซมนะครับ กล้วย เล็กบ้างใหญ่บ้างนะ แล้วแต่ว่าจะมีความอุดมสมบูรณ์ของน้ำฝนตกมากน้อยแค่ไหน ต้นนี้ก็เริ่มโตแล้วครับ มะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วก้นจีบครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ ด้วงกัดกินนะครับ แล้วระหว่างต้นกล้วยก็เราก็จะมีกล้วย มีผลเล็กนะ มีเครือใหญ่นะครับ ที่ต้องใช้ไม้ค้ำเพราะลมแรงนะ ปะปนกันไปกอกล้วย ปลูกเพื่อให้นี่ อันนี้ปลูกพร้อมกันนะครับ กับต้นที่มีผลนะ ปลูกพร้อมกันนะ ตัวนี้จะต้นเล็ก เราก็มีกล้วยไว้ รับประทาน นะครับ ช่วงระหว่างรอไม้ผล ของเรา ติดออก ฝั่งนี้ก็จะเป็นไม้ป่า ต้นยางนา ต้นยางนา ต้นพะยอม นะครับ ตรงนี้ โซนนี้ก็จะเป็นไม้ป่า ทั้งหมด มีมะม่วง มี ต้นลิ้นฟ้า มีหลากหลาย พืชพันธุ์นะครับในสวน เดี๋ยวเราไปดูมะพร้าว ที่เป็นความหวังของหมู่บ้านกันอีกรอบหนึ่ง ครับ ตัวนี้ มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วก้นจีบ กว่าจะติดลูกก็สี่ปี เข้าปีที่ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ